สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะไปชมแม่น้ำคงคาแม่เพ็ญก็จะให้เพื่อนๆได้ชมการขับรถในอินเดียดูดุเดือด เหมือนจะอันตรายแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แล้วไปชมแม่น้ำคงคาต่อด้วยกันค่ะ ตอนนี้เรามาถึงพาราณสีแล้วค่ะ เราจะไปดูแม่น้ำคงคา แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เขามีการเผาทั้งวันทั้งคืน ไฟไม่เคยหยุดเลยค่ะ ตอนนี้กำลังสะสมคนแล้วก็รถตุ๊กๆค่ะ ตุ๊กๆก็เริ่มออกแล้วค่ะ มาถึงเลยค่ะ เดินอีกพักหนึ่งเดี๋ยวก็ถึง แต่ตอนนี้เรามาตุกๆคอนวอยเลยค่ะ ยาวเยอะ ยาวเลย เดี๋ยวต้องรอเขาหน่อย ตอนนี้ก็รอคันที่ตามมาทีหลังอยู่ค่ะ ไปเลยค่ะ ทีมงานแสวงบุญ เป็นทีมสนุกมากเลย ไปค่ะ ถึงแม่น้ำคงคาแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็จะต้องเดินไปอีกนิดนึงค่ะ ตอนนี้ทีมใหญ่อยู่ด้านหลังไม่เป็นเดินมาก่อน เพราะว่าจะไม่ได้โดนหน้าเขาเนาะ โดนไกลๆก็คงไม่เป็นไร <laughs> มาแล้วค่ะกำลังพากันมาขึ้นเรือค่ะเราได้เรือลำนี้ นี่แหละ ไปแล้วค่ะ ทีมงานของเราก็พร้อมแล้วค่ะ
ต้นนั้นหักนะโยมนะต้นที่มันเสียบอ่ะจะขาด
โอ้เรือลำใหญ่มากเลยค่ะอย่างกับรถบัสใหญ่ ตอนนี้พวกเราก็เริ่มจะเคลื่อนที่ไปที่เขาบูชาไฟอะค่ะ ออกแล้วค่ะ ตอนนี้เรือออกครูบาอาจารย์ก็นั่งอยู่หน้าเรือค่ะ เรากำลังจะเคลื่อนที่ไปแล้ว โอ้เขามีเรือลำใหญ่ด้านหลัง มีเรือลำใหญ่เบ้อเร่อเลยเรือลำใหญ่เยอะ เรือลำใหญ่เบ้อเร่อเลย สู้เราไม่ได้หรอกบรรยากาศดีกว่า มีทั้งเรือเล็กเรือใหญ่ค่ะ ที่จะไปดูการบูชาไฟในวันนี้ เดี๋ยวก็ถึงค่ะ ก็จะนั่งรถช้าๆหรือว่านั่งเรือช้าๆค่ะ จากนี่ไปก็ใช้เวลาไม่กี่นาทีละค่ะประมาณ10 นาทีเดี๋ยวก็ถึงค่ะ ก็ดูฝั่งแม่น้ำนี่ไปก่อนเขาประดับไฟสวยมากเลย ประดับไฟมาตลอดทางเลยค่ะ และตรงนี้เขาก็จัดเอาไว้แล้วค่ะ เขาจะจัดเป็นบูชาไฟ พิธีบูชาไฟ แต่ว่าเขาจะมีหลายที่ ตามฝั่งแม่น้ำอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งจุดย่อย แล้วเราก็จะไปจุดใหญ่ที่นี่ค่ะ แล้วคนก็จะเยอะมาก เรือเราก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆค่ะช้าๆเพราะว่าคนเยอะคนเต็มเรือเลยค่ะ นี่ก็ถ่าย ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาให้ชมด้วยค่ะ ยังไม่ถึงค่ะก็วิ่งมาพักหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าเรือวิ่งช้ามากเลย ยังไม่ถึงค่ะแต่ถ่ายไฟให้ได้ชมไปเรื่อยๆค่ะกลางคืนที่ฝั่งแม่น้ำคงคาหรือว่าในอินเดียพาราณสี เขาประดับไฟสวยมากเลยค่ะตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้ก็จะเริ่มเห็นเขาเผาศพกันแล้วค่ะ ควันก็จะขึ้น ที่เห็นนั้นก็เป็นควันที่เขาเผาศพ แล้วข้างล่างนี้ก็จะมีการเผาศพ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฝั่งแม่น้ำคงคา
นั่นน่ะกำลังจะเผาอยู่แล้วนั่นน่ะตรงนี้คือวิธีการเขาเอาจะเอาแม่น้ำคงคาไปใส่ปากศพอยู่
เขากั้นเอาไว้แล้วนี่เนาะ เขากั้นเอาไว้ก็ไม่ดูแล้ว
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เขาปิด
เนี่ย ก็ น้ำสมัยพระอาจารย์
เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะ
อยู่ที่นี่ก็
เขาเอากั้นเอาไว้ไม่ให้มันอุจจาระเกินไป
ไม่อลังการแบบนี้ ที่เผาศพก็
ไม่งั้นเขาก็เผาศพแถวนี้ค่ะกลิ้งเลย
รู้สึกว่ามันรื้อหลายอย่าง เปลี่ยนแปลงใหม่
เยอะมาก
พัฒนามากขึ้น ดูง่ายๆก็จะมีเสื้อ นี่แหละ ที่เสื้อใส่ที่ให้โยมใส่เนี่ย กันชูชีพเนี่ย แต่ก่อนไม่มีหรอกโยม
ฝั่งแม่น้ำคงคานี้ก็มีแต่กษัตริย์เท่านั้นนะคะเป็นคนสร้างในสมัยก่อน
หอดูดาวก็มี ในสมัย
ตลอดแม่น้ำคงคาเลยค่ะ
พระราชาก็
พี่กดหรือยังอ่ะ
การแสดงของการบูชาไฟ
มันช้าใช่ไหมพี่ตั้งนานอ่ะอย่างนกอะตั้ง10 นาทีโอ้โหหายใจ เวลาถ่ายอ่ะ วิ่งเลยใช่นี่ไงขวดน้ำอ่ะ เราหาขวดน้ำ ไม่ใช่บูชาไฟ ก็ไม่เห็นนะคนมันยืนบัง
เราจะขยับเรือไปเรื่อยค่ะ เพราะว่าบางลำเขาก็จะเริ่มออกเราก็จะได้มีที่เข้าไปข้างใน ไปดูการบูชาไฟมากับมหาราณีค่ะมหาราณี
มารานีอ้วนมากเลย
อ้วนหลอกหน้าเต็มไม่ต้องใช้ บูท็อกเลย
เดี๋ยวนี้เขาทันสมัยขึ้น
ทันสมัยขึ้นนี่ไฟสวยมากเลยค่ะ แต่ว่าเราเข้าไม่ถึงเท่าไหร่
ใช่เพราะว่า
สวยมากเลยแต่สวย พวกเราเข้าไม่ถึงเลยค่ะ เพราะว่าเราก็มากันเยอะ แต่ว่าเราเข้าถึงแค่นี้ <laughs> ตอนนี้ก็มีรถที่เขามาก่อนไม่ใช่รถค่ะเรือ ที่เขามาจอดก่อนและได้ชมการบูชาไฟแล้ว แล้วเขาก็ทยอยออก ส่วนเรานี้ก็พยายามจะเข้าไปทีละนิดทีละนิด เพื่อที่จะเข้าไปใกล้และได้ชมค่ะ คอยดูว่าจะใกล้แค่ไหน เราเป็นกลุ่มใหญ่ค่ะ เราก็จะพยายามเข้าไปใกล้ๆ เรือที่มาก่อนก็จะถอยไปเรื่อยๆ สนุกมากเลยค่ะ ที่ได้มาชมที่นี่เขาก็จะเริ่มออกเลยค่ะ ออกไปข้างนอกเพราะว่าเขามาชมพอแล้ว มันก็จะเปิดทางไปเรื่อยๆค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ เหลือแน่นๆครึ่งแม่น้ำคงคาที่นี่เลยค่ะ โอ้นี่ก็ทยอยมาแล้วเรามาสายหน่อยค่ะ เพราะว่าเรามาจาก กุสินารา เดินทางมาตั้ง6 ชั่วโมง พอมาถึงก็มาที่นี่เลยค่ะ กลุ่มเราเข้าถึงแค่นี้นะคะทุกคน เข้าถึงแค่นี้เลยค่ะ เพราะว่าเรามาสายเนาะ แค่นี้ก็เอา ถ่ายเท่าที่ดูได้ บูชาไฟนี่เขาจะบูชาไปถึงนู่นเลยค่ะ ไกลมากเลยมีหลายที่ ติดกันเลยค่ะ ฝั่งแม่น้ำคงคานี้ค่ะ แล้วเขาเรียกว่าฝั่งนี้เป็นฝั่งสวรรค์ค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งสวรรค์ แล้วเราก็จะกลับแล้วค่ะ